สุดยอดเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จองเลย
วันนี้เหล่าซือส้มกับเจ้าลูกชายมาเดินเล่นที่ห้างโรบินสันตรังนะคะ พอดีมีงานออกบูธของรถ Haval ค่ะ เขามีแคมเปญให้ทดลองขับฟรีแถมฟรีบัตรสตาร์บัคสองร้อยบาท โอกาสดีๆแบบนี้เราสองคนแม่ลูกจะพลาดได้ยังไงล่ะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าการหมุนเกียร์ค่ะ ต้องเหยียบเบรกก่อนถึงจะสามารถหมุนได้ แล้วก็ระบบการใช้งานบางตัวถ้าไม่คาดเข็มขัดจะไม่สามารถใช้งานได้นะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวลองสตาร์ทดูก่อนก็ได้
อันนี้
เกียร์ของรถคันนี้ไม่ใช่ที่จับแล้วนะทุกคน เป็นปุ่มหมุน เบรกมือก็ใช้ปุ่มเหมือนกัน นี่หน้าจอสวยงาม มาดูข้างหลังกันหน่อยดีกว่า อือหือ ดูแล้วต้องนั่งสบายแน่ๆเลยค่ะ ศึกษาวิธีการใช้งานของรถเรียบร้อยก็ออกเดินทางกันเลย เอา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 เปิดไฟเลี้ยวสิ ไปเปิดที่ปัดน้ำฝนทำไม
Oh, you're so funny.
ในขณะที่ลูกชายมีความสุขกับการทดลองขับ คุณแม่อย่างเราก็มีความสุขกับการได้นั่งข้างหลัง เบาะกว้างขวาง สะดวกสบาย นอนทิ้งตัวได้เลย
ว้าว
เป็นไงบ้างคะ
สุดยอดเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จองเลย <laughs> หยอกหยอก
รวยนี่นะ
<laughs> รวยรวย
เสียคริส
เสีย
ก็ต้องขอขอบคุณ จี ดับเบิลยู เอ็ม ชูเกียรติกระบี่ที่จัดแคมเปญดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ
นี่หลังจากที่เราไป test drive มา แล้วก็จะได้บัตรสตาร์บัคอีก
คุ้มแล้ว
คุ้มแล้วใช่ไหมคะ
วันนี้ complete แล้ว
สรุปรถซื้อเมื่อไหร่นะ
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จองเลย
และนี่ก็คือหนึ่งวันกับเหล่าซือส้มค่ะ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เหล่าซือส้มด้วยนะคะ